สวัสดีครับ โอเคครับ มื้อนี้มาเฮ็ดอ่อมหมูกันนะครับ สิลองเฮ็ดวิดีโอนะครับ กับการทำอาหารนะครับ ครั้งแรกนะ ว่าสิเป็นจั่งใด ลองเบิ่งเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเตรียมเครื่องครับ เครื่องมีหยังแหน่ติ มีพริกนะครับ มีหอมแดง มีกระเทียมนะครับ ตอนที่ตำเนี่ยครับก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่ง เครื่องอย่างอื่นก็จะมีนี่ครับ เป็นหมูที่เตรียมไว้นะครับ เป็นหมูที่เหลือจาก อ่ะ หลายมื้อแล้วแหละ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกิน นี่จะใบบักกูดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีนี่นะครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ มีต้นหอมกับผักชี มีอยู่แค่นี้แหละครับ โอเค ลงมือกันเลย ตักเครื่องเด้อ ใส่ในหม้อนะครับ จากนั้นก็เอาหมูไปคั่วปรึงนะครับ โอเค อ่ะ เสร็จแล้ว ตั้งใส่หม้อไว้ ไม้กวาดก็อยู่ใกล้ ใส่หม้อไว้เนาะ ต่อไปก็จุดแก๊ส อู้ ไฟแรง ไฟแรงจักหน่อย เสร็จแล้วเราก็คั่วพริกก่อน คั่ว คั่วก่อน โอ้ย หม้อน้อยโพด มันสุกจักหน่อยครับ หอม อื้อ หอมเครื่องแล้ว คั่วหมูให้สุกจักหน่อยครับ โอเคครับ หมูของเราก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะ หมูก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะ น้ำที่ตอนว่าตำเครื่องตอนแรกอะครับ น้ำติดครกนี่ครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเด้อ ปึ๊บ นี่น้ำติดครก นี่ครับ หลังจากนั้นเราปรุงรสครับด้วยน้ำปลา น้อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลาย น้ำปลา <coughs> นี่ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ อย่างหนึ่งครับที่ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้านะครับ แกงแบบอีสานนะครับ ต้องมีน้ำปลาร้าอะไรนะครับเด้อ ปลาร้าแซ่บไหมครับ มื้อนี้ที่เราใส่ โอเคครับ อันนี้บ่ทันได้ใส่ผักเด้อครับเด้อ อันนี้บ่ทันได้ใส่ผัก แต่ว่ากลิ่นหอมแล้วครับ โอเค เราจะมาชิมกันเบิ่ง อืม โอเคแล้วครับแซ่บแล้วครับ ตอนต่อไปครับเราก็สิใส่ผัก <coughs> ใส่ผัก ใส่ผักเลยลงไปเลยโอ้ผักมีส่ำนี้ครับมื้อนี้บ่ใส่หลายครับใส่ไปเลยแกงอ่อมแบบบ้านๆครับ แบบอีสานนี่ <coughs> รอผักสุกจักหน่อย เอาขึ้นได้แล้วโอเคครับ หลังจากเอาผักใส่แล้วก็สิซิมมันอีกจักหน่อยสิแซ่บส่ำใดอ่า สุดยอด สุดยอด ได้ที่แล้วครับ พร้อมรับประทานแล้วนะ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สิมาตักใส่ถ้วยเลย พร้อมกินแล้ว หิวแล้วโอ้ยอันใดหมูแกงอ่อม หมูสับข้อย นี่ อยู่ผู้เดียวครับ กินง่าย อยู่ง่าย นี่ นี่เหลือไปยังกินได้มื้ออื่นเช้าอีกพร้อมเดะนี่ตักแบ่งไว้ก่อนลงไปเสร็จแล้วครับ แกงอ่อมแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เฮ็ดขึ้นมาเด้อผิดถูกจั่งใดก็แนะนำได้เด้อครับเด้อโอเค หลังจากที่เราหุงข้าวไว้ข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งกันเลยพามปาดหอมข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้มาจากบ้านครับบ่ได้ต้องซื้อครับกับข้าวเรียบร้อยครับข้าวเรียบร้อยนะครับอ่ะลงมือกันเลยอืมแซ่บครับอืม